เทปโก้บริษัทผู้รับผิดชอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะของญี่ปุ่นเปิดเผยว่าระดับสารกัมมันตรังสีซีเซียม 134 และซีเซียม 137 บริเวณรอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเพิ่มขึ้นจากการวัดครั้งก่อนถึง 13 เท่า โดยอยู่ที่ระดับ 1,200 เบคเคอเรลต่อลิตร ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบ 2 ปี นับตั้งแต่เกิดเหตุสึนามิถล่มและเตาปฏิกรณ์ระเบิดเมื่อปี 2554 ที่ผ่านมา ระดับกัมมันตรังสีดังกล่าวถือว่าอยู่ในระดับที่น่ากังวลนะคะ เนื่องจากมีค่าสูงกว่าระดับที่เป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ถึง 12 เท่า โดยระดับซีเซียมที่เป็นอันตรายอยู่ที่ 60 ถึง 90 เบคเคอเรลต่อลิตรเท่านั้น สำหรับสาเหตุการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีที่รุนแรงขนาดนี้ คาดว่าเกิดจากการที่เทปโก้และรัฐบาลญี่ปุ่นไม่สามารถควบคุมการรั่วไหลของน้ำที่ใช้ในการหล่อเย็นเตาปฏิกรณ์ที่ชำรุดได้ โดยน้ำได้ซึมผ่านชั้นใต้ดินลงสู่ทะเลเป็นจำนวนมหาศาล ทำให้ทั้งพื้นดินและน้ำทะเลในบริเวณดังกล่าวปนเปื้อนกัมมันตรังสีเป็นวงกว้าง อย่างไรก็ตามทางการญี่ปุ่นกำลังเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเต็มที่ โดยการใช้สารเคมีผนึกชั้นดินให้แข็งตัว เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำซึมผ่านออกมาทางใต้ดิน นอกจากนี้ยังมีการเร่งสูบน้ำออกจากบ่อเก็บที่รั่วไหลอย่างต่อเนื่องอีกด้วย แม้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะยืนยันนะคะว่าการรั่วไหลของกัมมันตรังสีที่ยังไม่สามารถควบคุมได้นี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลหรือว่าประเทศใกล้เคียง เนื่องจากกัมมันตรังสีจะถูกเจือจางในทะเลจนไม่อยู่ในระดับอันตราย แต่นักวิเคราะห์ก็ยังมองว่าปัญหานี้เพิ่มแรงกดดันให้กับรัฐบาลญี่ปุ่นอย่างมาก ในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นจากประชาชนทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะเมื่อกรุงโตเกียวได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกประจำปี 2020 ค่ะ